สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักชวนชมทุกท่านครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนชวนชมธรรมดาครับให้กลายเป็นดอกซ้อนครับ ดอกซ้อนสวยๆอย่างนี้ครับ ม่วงสักดา แต่ต้นที่เราจะทำวันนี้คือต้นนี้ครับ นี่ดอกซ้อนตัวนี้เรางดน้ำไปแล้วครับ7 วันครับ กับต้นตอยักษ์ญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับผม นะครับ ตัดให้เรียบเรียบจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ทิชชู่ครับ ทิชชู่เช็ดออก กิ่งพันธุ์นี่ครับ กิ่งพันธุ์เราจะใช้ประมาณ2 ตานะครับ ให้ตัดทีเดียวให้ขาดนะครับ เราเช็ดทิชชู่ครับ เราก็แปะไว้ครับ แล้วก็ใช้ฟิล์มที่เราเตรียมไว้ กดลงไว้ครับ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วมัดไว้ครับ ทิ้งไว้ในร่ม 10-15 วันก็จะแตกตาตามนี้ครับ นี่แตกตาตามนี้ รอสัก 15-20 วันเราค่อยแกะฟิล์มออกครับ เราก็จะได้ชวนชมดอกซ้อนสวยๆครับ นี่ประมาณนี้ นี่ทำเสร็จครับ นี่เราก็จะได้ชวนชมดอกซ้อนสวยๆครับ ประมาณนี้ครับต้นที่เราเสียบเมื่อกี้ครับ คือดอกนี้ครับ